ค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะที่ได้พาทุกคนไปเห็นภาพรวม หรือว่าได้พาทุกคนไปค่อยๆเห็นว่าตัวเองอ่ะค่อยๆเห็นตัวเอง ว่าการที่เราเป็นเราทุกวันนี้เกิดจากการที่เราอ่ะเซตระบบประสาทอัตโนมัติเอาไว้แล้ว แล้วร่างกายเราอ่ะก็คือรันไปเรื่อยๆจนชิน ทีนี้คลิปนี้เซนจะมาบอกทุกคนว่าแล้วไอ้คำว่าสมาธิอ่ะมันจะสามารถช่วยทุกคนเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ยังไง สมาธินะคะ อันแรกก็คือจะทำให้เราอยู่ในสภาวะปัจจุบันขณะ หรือมีสตินั่นเองค่ะ เพราะว่าจิตของเราอะทุกคนเราดำเนินชีวิตปัจจุบันเขาก็วนลูประบบประสาทอัตโนมัติอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้การทำสมาธิอะก็ทำให้เราอะรู้เนื้อรู้ตัว หรือมีสตินั่นเองค่ะ ทีนี้พอเรามีสติเราก็สามารถที่จะเลือกที่จะสร้างโลกในแบบที่เราต้องการได้ถูกไหมคะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่มีสติ จิตของเราจะไหลไปสู่ระบบประสาทอัตโนมัติที่มันถูกเซตไว้แล้ว เพราะอะไรรู้ไหมคะทุกคน เพราะมันชินไง ทางเดินในสมองถูกเซตไว้แล้ว ตัวตนเก่าเราถูกระบบประสาทอัตโนมัติเซตไว้แล้ว ตัวตนเราถูกเซตไว้ด้วยระบบประสาทอัตโนมัติไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อวันที่เราอยู่ในสภาวะปัจจุบันขณะทำให้เรารู้เนื้อรู้ตัว แล้วอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือเมื่อเรารู้เนื้อรู้ตัว เราอ่ะจะเป็นคนสร้างสถานการณ์ หรือสร้างโลกในแบบที่เราอ่ะต้องการด้วยด้วยตัวของเราเองค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยเราจะมีสิ่งเข้ามากระทบ เราใช่ปะอาจจะเป็นคำพูดของลูกค้าพูดจาไม่ดีกับเรา เอ่อ เพื่อนหรือทะเลาะทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน หรือมีคนขับรถปาดหน้าเราค่ะ พอมีอะไรที่มากระทบเราอ่ะ ถ้าเราไม่รู้เนื้อรู้ตัว เราก็จะตอบสนองต่อสิ่งนั้นทันที ยกตัวอย่างเช่น เมื่อมีคนขับรถมาปาดหน้าเราอ่ะ เราก็จะตอบสนองด้วยการด่าทอต่อว่าด้วยคำถ้อยคำที่รุนแรง แล้วคุณสังเกตอะไรไหม ตัวเราเองอ่ะจะรู้สึกหงุดหงิด อารมณ์เสีย รู้สึกแย่ คลื่นพลังงานเราอ่ะทุกคนตกทันที คลื่นหรือความรู้สึกของเราอ่ะต่ำทันที แต่เมื่อไหร่ก็ตามเรามีสติ เราอยู่ในสภาวะปัจจุบันขณะ แล้วเราก็ตัดสินใจแล้วว่าเราจะเป็นผู้สร้างอะค่ะ ถ้าคนขับรถปาดหน้าเรา เราเห็น แต่เราไม่ตอบสนอง เรามีสติ เรารู้เนื้อรู้ตัว แล้วเราก็ปล่อยผ่าน อย่างเงี้ยค่ะ คลื่นเราจะไม่ตก เราสามารถรักษา หรือว่าพาตัวเองเนี่ยอยู่ในคลื่นความถี่ที่สูง หรือว่าในอารมณ์ที่ดีได้ตลอดอะค่ะ อันเนี้ยคือลักษณะของผู้สร้าง คือวันที่เราตัดสินใจว่าเราอะจะเป็นคนสร้างชีวิตด้วยตัวของเราเอง อันเนี้ยก็คือสมาธิที่เข้ามาช่วยในจุดที่หนึ่งนะคะ ต่อไปจุดที่สองก็คือสมาธิเนี่ยจะเข้าไปทำงานในส่วนของระบบประสาทอัตโนมัติ ตรงเนี้ยเซนขออธิบายตรงนี้นิดนึงนะคะว่าร่างกายของคนเราอ่ะจะมีระบบประสาทอัตโนมัติอยู่สองส่วนค่ะ ส่วนที่หนึ่งก็คือ sympathetic หมายถึงระบบประสาทอัตโนมัติสู้หรือหนี เราอ่ะจะหลั่งสารความเครียดออกมาค่ะ อันนี้ที่หนึ่งเนาะ ต่อไปข้อสองก็คือพาราซิมพาเทติก อันนี้ก็คือเป็นระบบประสาทอัตโนมัติแบบผ่อนคลาย ทีนี้ก่อนที่เราจะไปพูดถึงสมาธิ ขอพูดถึงภาพรวมง่ายๆว่าในสภาวะสู้หรือหนีของร่างกายเราอ่ะจะหลั่งสารความเครียด ทุกคนลองนึกภาพตามนะคะ กวางที่มันวิ่งหนีเสือนะคะ กวางก็จะวิ่ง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 ในวินาทีนั้นน่ะ ทุกคนกวางก็จะคิดแค่อย่างเดียวใช่ไหมคะว่า ต้องให้รอดก่อนวินาทีนี้ ทุกคนเห็นภาพไหม เพื่อให้รอดจากเสือก่อนน่ะ ร่างกายเราอ่ะจะในสภาวะแบบนั้นน่ะ ร่างกายเราจะไม่มี ไอเดียความคิดสร้างสรรค์อะไรใดๆเลย นอกจากว่ากูต้องรอดก่อนวินาทีนี้ ทีนี้ร่างกายเขาก็จะหลั่งสารฮอร์โมนของความเครียดออกมาในการหนีใช่ไหมคะ เพื่อให้รอดจากสถานการณ์นั้นไปก่อน แต่ประเด็นก็คือร่างกายของมนุษย์เราอ่ะไม่ได้ถูกสร้างมาให้อยู่ในสภาวะความเครียดตลอด ถ้าแค่เครียดในชั่วขณะหนึ่งอ่ะไม่เป็นไรโอเคได้อยู่ แต่ถ้าเกิดเอ่อเครียดนานๆสะสมไปเรื่อยๆอ่ะร่างกายไม่โอเคค่ะ ทีนี้อันที่สองก็คือระบบพาราซิมพาเทติกคืออะไร มันก็คือเราอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลาย ก็คือเวลาที่เราสบายๆเราชิลๆทุกคนสังเกตไหมเวลาที่เรานึกนึกงานออกหรือว่ามีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ มักจะมาในเวลาที่เราแบบ ได้อาบน้ำสบายๆผ่อนคลาย หรือว่าในในเวลาที่เราแบบไปชิลๆตามธรรมชาติมันมันจะมาในตอนนี้ค่ะในเรื่องของเอ่อความคิดไอเดียสร้างสรรค์ เพราะว่าระบบประสาทอัตโนมัติส่วนนี้เขาทำงาน ทุกคนลองย้อนกลับมาดูชีวิตประจำวันเราดูนะคะว่าเราอะตื่นมาไปทำงานทำกิจวัตรทำหน้าที่ต่างๆ กลับมาตอนเย็นก็ทำอะไรเหมือนเดิมทุกวัน ทุกคนสังเกตอะไรไหมว่าชีวิตเราอะอยู่ในภาวะที่ที่มันเร่งรีบ มีงานต้องทำมีสิ่งที่ต้องเคลียร์มี to do list มีอะไรที่ต้องทำเยอะแยะเต็มไปหมด พอมันเร่งรีบใช่ไหมคะ ร่างกายเราอ่ะจะถูกชิปไปที่ระบบประสาทอัตโนมัติ ซิมพาเทติก หรือสู้หรือหนี หรือภาวะความเครียด เพราะฉะนั้นพอมันเป็นความเครียดเนี่ย มันเหมือนเราต้องต้องสู้หรือหนีตลอดเวลาค่ะ ไอ้ภาวะเนี้ยมันก็เลยทำให้เราพาไปใช้ระบบประสาทอัตโนมัติที่เราถูกเซตไว้แล้ว ทุกคนเห็นภาพไหมว่าจิตของเราอ่ะพร้อมที่จะไปสู่ตัวตนเก่าที่เราอ่ะถูกเซตไว้แล้วตลอดเวลาเลยค่ะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะในภาวะที่สู้หรือหนีอ่ะคือกูต้องรอดไง ก็เลยต้องพาตัวเองไปอยู่ในสภาวะที่ง่ายที่สุด ก็คือ automatic หรือ autopilot หรืออัตโนมัตินั่นเองค่ะ ทีนี้การที่เราทำสมาธินะคะ หรืออาจจะไม่ต้องถึงขนาดต้องนั่งสมาธิก็ได้นะคะ ขอแค่ทุกคนน่ะหายใจเข้าหายใจออกให้ช้าลงแค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวทุกคนลองมาทำตามเซนดูนะคะ ก็คือให้ทุกคนน่ะเอามือไปไว้ที่ท้องนะคะ แล้วให้ทุกคนน่ะหายใจเข้าให้ท้องป่อง หายใจออกให้ท้องแฟบนะคะ เราลองมาทำเลยค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เนี่ยนะคะก็คืออาจจะไม่ต้องถึงขนาดต้องไปนั่งสมาธิก็ได้ เดี๋ยวจะเกิดความเครียดกันเปล่าๆเนาะ ก็คือให้ทุกคนน่ะลองหายใจเข้าช้า หายใจออกให้ช้าลง ทีเนี้ยไอ้การทำแบบเนี้ยมันจะไปกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติพาราซิมพาเทติกค่ะ เพราะว่าร่างกายเราอ่ะเขาจะมีเส้นประสาทอยู่เส้นหนึ่งก็คือเรียกว่า vagus nerve ที่เขาจะลากทั้งทั่วร่างกายค่ะ สมองมาจนถึงเอ่อมาบรรจบอยู่ที่ท้องค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกค่ะ